ต้นไม้ใหญ่ขวัญใจรปภถ้าใครตื่นเช้ามาเก็บสดๆตอนเช้าเนี่ยครับเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกหรือเอาไปแกงเนี่ยกินได้
อ๋อ
ต้นนี้คือต้นแคนา สวัสดีครับนี่คือรายการยักษ์เขียวนะครับนี่วันนี้มาเจอกับน้องยักษ์คิ้วและพี่ยักษ์เขียวอีกครั้งเหมือนเดิมนะครับ
สวัสดีค่ะ ยักษ์เขียว
เราเจอกันทุกสัปดาห์อยู่แล้ว วันนี้
ใช่แล้วค่ะ
น้องยักษ์คิ้ว
ทำไมคะ เฮ้ย ชอบมีอะไรพิเศษพิเศษมาแบบนี้ตลอดเลย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงที่ยืนจะลุกจะเดินไป
เดี๋ยวก่อน อ่ะ ตรงนี้ เป็นเป็นเป็นหนูค่ะ
เป็นเป็นหนูค่ะ เป็นหนูค่ะ
เดี๋ยวคนใหม่กำลังจะมาแทนที่เธอแล้วล่ะ
เฮ้ย แบบนี้ยอมไม่ได้นะคะ แบบนี้ยอมไม่ได้เลย แต่ว่าวันนี้เรามาต้นอะไรคะพี่ยักษ์เขียว
อ่ะดอกที่ให้ไปเมื่อกี้เนี่ยครับดอก
ไม่ทันมองเลย ไม่ทันมอง
ไม่ทันมองเนี่ยร่วงอยู่เต็มพื้นเลยมันมันก็ก็ดอกไม้ริมทางก็ให้คนที่เป็นดอกไม้ริมทางไปก็ได้มั้งได้ใช่ไหมก็ได้เด้อเอออะไรเงี้ยนะอ่ะนะครับเนี่ยดอกนี่ร่วงอยู่เต็มพื้นเต็มเลยนะครับแล้วไม่ใช่
อ๋อจริงค่ะ
ไม่ใช่ธรรมดามันร่วงร่วงทีเยอะมาก
อืมเยอะจริงๆค่ะ
นะครับ ต้นนี้ครับบอกเลยว่าเป็น ต้นไม้ใหญ่นะครับที่มีความนิยมมากๆในโครงการต่างๆแล้วเป็นต้นไม้ใหญ่ขวัญใจรปภ
อ๋อ เอ้ย
เฮ้ย
ทำไม ยังไง
เพราะว่าดอกมันนี่แหละนะครับแนะนำก่อนว่าต้นนี้คือต้นแคนา
ยังไงคะ อ่าแคนานี่เอง
นะครับอ่า เวลาเราทำนาเราก็ต้องคอยดูแลคอยเอาใจใส่คอย
อ๋อโอเค
แคร์
แต่อยากรู้ว่าทำไมเมื่อกี้ที่พี่ยักษ์เขียวบอกว่ามันเป็นขวัญใจรปภคือยังไง
<laughs> โอเค อ่าเพราะว่าต้นแคนาเนี่ยเดี๋ยวก่อนที่จะไปเล่าเรื่องของการใช้งานในเชิง landscape เนาะเราเล่าก่อนว่าทำไมถึงเป็นขวัญใจรปภเพราะว่าทุกๆเช้ารปภจะ
อืม
มาทำงาน
อ่าใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับมาทำงานแล้วก็
เมื่อกี้เหมือนเลยนะคะทรงเหมือนเลย ได้เลย
อาชีพเก่าอาชีพเก่า
เฮ้ย
เคยเป็นอยู่พักหนึ่งชีวิตมันต้องทำหลายๆอย่างนะฮะดอกมันเนี่ยมันจะร่วงลงมาในตอนเช้าต้นแคนาเนี่ยนะครับมันออกดอกตอนกลางคืน
อ๋อ ใช่ค่ะ อื
แล้วออกดอกแค่คืนเดียวเช้าปุ๊บมันร่วงลงมาเต็มพื้นเลยนะครับ
ม อ๋อแสดงว่าทุกๆวันก็จะร่วงทุกๆวัน
เออ ใช่ใช่แต่ไม่ได้ทุกวันตลอดทั้งปีนะมันก็มีฤดูกาลของมันนะครับแต่ว่าดอกมันเนี่ยเอาไปแกงกินได้
อ่าค่ะ
ถ้าใครตื่นเช้ามาเก็บสดๆตอนเช้าเนี่ยครับเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกหรือเอาไปแกงเนี่ยกินได้
อ๋อ
มีสมบัติเหมือนกับดอกแคที่เรากินกับแกงส้มอ่ะ
อ๋ออ๋อ
นะครับเอาไปแกงกินเนี่ยก็แก้ไข้หัวลมเหมือนกันรู้จักไข้หัวลมไหม
ไม่รู้จักค่ะ ทำไมคะ
ฉันจะพาเธอลอย
อ๋อฟิวฟิว
<laughs> หัวลมในสมัยก่อนคนโบราณก็หมายถึงฤดูหนาวเวลาเข้ามาแล้วอากาศมันเปลี่ยน
อ่า
หัวลมก็คือลมหนาวที่แบบเพิ่งเข้ามาใหม่ๆอ่ะลมหนาว
ก็คืออากาศเปลี่ยนนั่นแหละ
เออพัดมาเมื่อไหร่เนี่ย
อ่า
เด็กๆหรือว่าคนร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยก็จะป่วยเป็นไข้หวัดเป็นอะไรอย่างนี้
อืม
เวลาเปลี่ยนฤดูกาล
ก็แก้ได้
อ่าก็คือกินเนี่ยป้องกันไข้หัวลมอ่า
ไม่ต้องกินแล้วนะคะยาพาลงพารา
ไม่ต้องไม่ต้อง
กิน
ครับยางพาราจะไปกินทำไมล่ะโอ้ก็ฮะ
ดอกแคนา เอ้ย อย่า
<laughs> อย่าไม่ขำใช่ไหม
ไม่เข้า
ใครอยู่หมู่บ้านจัดสรรนะครับยกมือใครใครอยู่ตามโครงการจัดสรรต่างๆยกมือนะครับ
โอ้ยยกกันเต็มเลย
ต้นนี้จะถูกใช้เยอะมากตามโครงการต่างๆเพียบไปหมดเลย
อ๋อทำไมอะคะ
เออนะครับ เพราะว่าไอ้ไม้ที่จะใช้กันเป็นอุตสาหกรรมหรือขุดล้อมมาขายแล้วใช้กันเยอะๆเนี่ยมันต้องมีสมบัติที่สำคัญอย่างนึงก็คือว่าดูแลง่าย
อ๋อทนแสดงว่าทนใช่ไหมต้นนี้
ทน เออ ทน ทนลองต่อยดูดิ
อู้ อุ้ยไหนพี่ยักษ์เขียวลองสิคะ
<laughs> ไม่เอาอ่ะสงสาร
หนูกลัวต่อยแล้ว มันจะหักอ่ะ
เดี๋ยวต้นไม้ขาดใช่ไหมเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
โอเค ต้นเนี้ยทนมากคือปลูกง่ายนะครับโตก็เร็วนะครับ
อืม
แล้วก็ทนไม่ต้องดูแลมากนะครับ
แต่มันดูต้นใหญ่เหมือนกันนะคะมันจะปลูกแบบ
อืม ใช่
ในบ้านได้เหรอคะหรือว่า
ได้สบายมากสบายมากมันไม่ได้มีอะไรแบบโหดร้ายทารุณฮะต้นเนี้ยมันมันเป็นต้นไม้อยู่ในวงเดียวกับต้นปีบ
อ๋อ อ๋อ
อ่าคือ Bignoniaceae
อ้าวแล้วดอกมันหอมไหมคะอย่างนี้ถ้างั้น
คือต้นปีบ อันนี้ดอกไม่ได้หอมนะอันนี้มันก็ต้องดูไปแล้วแต่ชนิดอีกทีหนึ่งแต่สังเกตดอกมันจะเหมือนกันดอกมันจะเป็นรูปแตรอย่างเงี้ยเหมือนกัน
อืม อืมค่ะ
ต้นนี้นะต้นนี้ปลูกมาประมาณเก้าปีพี่ยักษ์เขียวจำได้ว่าในวันนั้น
อุ้ย
วันที่คล้ายๆกับวันนี้แหละ
อุ้ย
เออ
ท้องฟ้าสดใส
ท้องฟ้าสดใสเขามาปลูกกันนะครับต้นสักแค่แค่นี้ครับเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณนิ้วสองนิ้วสูงไม่เกินสองเมตรเนี่ยนะฮะปลูกมาเก้าปีได้ต้นเท่านี้
เนี่ยเหรอคะ
โตเร็วนะครับแล้วที่เขาฮิตเนี่ยขุดล้อมไปแล้วก็ไปใช้ตามโครงการต่างๆเพราะว่ามันทนมากไงคือขุดล้อมไปปุ๊บเนี่ยนะเอาไปปลูกใหม่อัตราการรอดตายก็สูง
อ
เออไม่ค่อยตายแล้วก็ดูแลง่ายใช่นะครับเพราะฉะนั้นเจอที่ไหนอันนี้เป็นกำไรของคนตื่นเช้าใครตื่นเช้าได้ข้าวของไปกินฟรีครับผมนะอ่า
ืม อ๋อเพราะมันทน อืม
น้องยักษ์คิ้วมีอะไรอีกไหมวันนี้
ไม่มีแล้วค่ะ
จบง่ายๆเลย
ใช่ค่ะ
เจ็ดนาทีพอดีอ่าโอเคนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับกับรายการยักษ์
ยักษ์เขียว
เขียวนะครับอาทิตย์หน้าเจอกันครับผมบ๊ายบาย
ดีคะ
ค่รับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ
เอาหัวใจ
พลังเง